สวัสดีค่ะ เห็นวิวสวยๆแบบนี้ทายได้ไหมคะว่าที่ไหน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมวิวเมืองตากอากาศทางใต้ ชื่อเมือง Bay St. Louis รัฐ Mississippi ค่ะ Bay St. Louis เป็นเมืองที่ตั้งบนแนวอ่าวเม็กซิโกหรืออ่าวอเมริกา ที่เรียกว่า Gulf Coast เป็นแนวชายฝั่งตั้งแต่ฟลอริดา อลาบามา Mississippi ลุยเซียนา ไปจนถึงเท็กซัส เราไปกันสี่ครอบครัวค่ะ รวมเพื่อนๆของหลานๆทั้งหมดก็ สิบแปด คน คณะใหญ่มาก เลยต้องจองที่พักเป็นบ้านหลังใหญ่มีสี่ห้องนอน ไปดูบ้านพักกันค่ะ หลังนี้เหมือนจะได้มาจากเว็บ Vrbo หารกันสี่บ้าน หลานสาวเป็นคนจัดการจองนะคะ เลยไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่ บ้านมีสองชั้น มีสระว่ายน้ำ แต่ชั้นล่างเขาใช้เป็นที่เก็บของค่ะ เป็นโรงรถ เสาของบ้านแถวนี้จะสูงๆนะคะ บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ถนนกูสตรีท จำได้แม่นเลยค่ะ เพราะว่าจำง่าย นี่วิวตรงชานบ้านค่ะ มองออกไปเห็นอ่าว ด้านนอกมีพื้นที่กว้างให้นั่งเล่นนอนเล่นได้ค่ะ เดินเข้าไปในบ้านก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ มีโทรทัศน์ มีโซฟา มีที่นั่งเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่สำหรับรองรับหลายครอบครัวนะคะ ที่นั่งจะเต็มมาก เขาจะจัดเอาไว้ให้มีทุกคนได้มีที่นั่งค่ะ แถมมีเตียงเล็กๆตรงนี้ด้วย บางคนก็ในห้องนอนอึดอัดก็มานอนตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะอาหารค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัว มีห้องซักผ้า อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะคะ ของใช้ครบครันค่ะ แล้วก็ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ มีด้านนอกอยู่ห้องน้ำอยู่หนึ่งห้อง เดินถัดเข้าไปก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนอนอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุด เป็น master bedroom นะคะ มีโซฟาที่เป็นเตียงได้ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ ครอบครัวเราอยู่ห้องนี้ค่ะ เพราะว่ามีพ่อแม่แล้วก็ลูกชายนอนอยู่ตรงปลายเท้านั่นแหละค่ะ วิวไม่มีวิวนะคะ เป็นวิว เป็นวิวเพื่อนบ้าน หน้าบ้าน อยู่สบายเชียวค่ะ เพราะว่าแต่ละห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องค่ะ ห้องที่สี่ บ้านหลังนี้มีครบค่ะ เตรียมผ้าขนหนูอะไรไว้เป็นแบบสิบสิบผืน แล้วก็มีผ้าขนหนูชายหาดมีให้ด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ในครัวครบค่ะ เครื่องต้มกาแฟหม้อน้ำ หม้อชามรามไห กระทะ เตาอบ แต่ละครอบครัวก็จองทำอาหารครอบครัวละมื้อค่ะ ที่เหลือก็ใช้วิธีครอบครัวใครครอบครัวมัน หรือไม่ก็ออกไปซื้อพิซซ่าฟาสต์ฟู้ดมากินกันสนุกสนานค่ะ บ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ใครไม่อยากออกไปชายทะเลก็เล่นน้ำอยู่บ้าน ชายหาดก็ขับรถออกไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ ชายหาดก็ชื่อตามเมืองเลยค่ะ Bay Saint Louis Beach น้ำประมาณแค่เข่าไปจนไกลสุดลูกหูลูกตา คนที่นี่จะไปอาบแดดแล้วก็ลงไปแช่น้ำค่ะ ลอยห่วงยางกันสนุกสนาน น้ำไม่ใสแต่สะอาดมากนะคะ นอกจากนั้นยังมีร้านอาหารทะเลเรียงรายให้เลือกรับประทานค่ะ บ้านเราออกไปที่ร้านชื่อแชกกี้ กินหอยนางรมและอาหารทะเลสดๆกันหนึ่งมื้อ ราคาก็ใช้ได้ค่ะ แพงแต่คุ้มค่า ทริปนี้เราไม่ได้ถ่ายอะไรมาก เพราะไปกับญาติๆหลายครอบครัว กิจกรรมเต็มค่ะ ไม่มีเวลาหยิบกล้องขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วก็เกรงใจความเป็นส่วนตัวของญาติด้วย แต่แนะนำเลยนะคะ ใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนใน Mississippi ลองที่นี่ดูค่ะ บรรยากาศดี ชิลมาก เอาละค่ะ คลิปนี้ก็คงจบไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ